ทุกคนมา แกงเส้น <laughs> อะไรนะเขาเรียกต้มเส้นเพื่อนๆ ต้มเส้นเขาเรียกอะไร ต้มเส้นอุดรหรืออะไรนะ อิงจะเอาน้ำมาเท แกงเส้นอุดร เดี๋ยวอิงจะมาโชว์อันนี้อิงซื้อมาเมื่อเช้า ที่ซุปเปอร์ยู ใส่พระธาตุเอา น้ำซุปต่างหาก คอยดูวันนี้อิงจะกินหมดไหม <laughs> เยอะมากเพื่อนๆ เฮ้ย เห็นไหม เส้นสองห่อเพื่อนๆ คอยดูอิงจะกินหมดไหม ใส่น่องไก่ อิงจะมาโชว์ ซื้อมาที่ซุปเปอร์ยูเมื่อเช้า ถั่วงอกดอง แล้วก็พริก อันนี้อิงจะมาลองใส่พริก ก่อนอื่น ธงชาติไทยขึ้นมา กราบธงชาติไทยก่อน เอาใส่หัว ก่อนจะกิน รักที่สุด รักประเทศไทยเพื่อนๆ อยู่เหนือหัวแผ่นดินไทย ขอบคุณแผ่นดินไทยที่ให้เราเกิดมา นี่อิงจะมาปรุงให้ดู ไม่ อิงปรุงมาแล้วนะ อิงใส่น้ำส้ม น้ำตาลนิดนึง อิงจะมาลองชิมพริกนี่ ใส่เยอะไม่ได้มันออกเปรี้ยวๆ เพราะอิงไม่ค่อยชอบกินเปรี้ยวเท่าไหร่ เพราะอิงใส่น้ำส้มมาแล้วในนี้ ว้าย พริกดองจากประเทศไหนไม่รู้ น่าจะเป็นของ ไม่รู้ ของเวียดนามหรือของอะไร อิงก็ไม่รู้ ใส่ถั่วงอกดอง ก่อนจะกินก็นานหน่อยนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากดูช่วงอิงพูด เพื่อนๆก็เลื่อนไปก็ได้เด้อ เลื่อนไป เลื่อนคลิปไปนะ เอาไปช่วงตอนอิงกิน โอ้ ผิด ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นแต่ตอนอิงกินนะเนาะ แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วย โอ้ย หล่นแล้วนี่แล้วนะคะเพื่อนๆ ขอโทษ ไม่รู้อิงจะกินหมดหรือเปล่า มาลุ้นกันว่าอิงจะกินหมดไหมวันนี้ ข้าวเช้าอิงนะ ตอนกี่โมงอะ อันนี้ไม่ใส่เยอะหรอก กลัวแสบท้อง เดี๋ยวไม่เผ็ดค่อยใส่อีก อิงเข้าใจความรู้สึกเพื่อนๆอยู่ ว่าอิงลีลาจริงๆนั่นแหละ กว่าจะได้กิน แต่ว่าเพื่อนๆก็เลื่อนเอาเด้อ เอาพริกมาจิ้มกะปิด้วย เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง ใส่หัวไชเท้า หัวไชโป๊ะ ซิมคำแรก ปรุงมาแล้วน้ำซุปนะ ว้าว จัดว่าเด็ดเลยเพื่อนๆ นัว แซ่บ ข้าวเหนียว จ้ำก่อนค่ะแล้ว กลัวแสบท้อง แซ่บมาก แซ่บสุดยอด น่องไก่ กินกับข้าว ข้าวเหนียว อร่อยอยู่เพื่อนๆ เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ แซ่บ เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ ข้าวดอง น่าจะเป็นพริกดอง ขอส่งกำลังใจไปให้ทหารกล้าทุกคนเด้อ พี่ๆ น้องๆ ชาวไทยเป็นห่วง ถึงอิงอยู่ไกล แต่หัวใจอิงก็อยู่ไทยนะเพื่อนๆ เป็นห่วงทุกคน ประชาชน ทหาร คนไทยเรา ส่งกำลังใจให้ ติดตามข่าวทุกวัน อิงตื่นเช้ามาอิงจะรีบจับโทรศัพท์เลยดูข่าว ผักเยอะแยะ กินหัวไชเท้า เห็ดชองปิยอง คิดถึงเพื่อนๆ ทุกคน อากาศวันนี้ร้อนเพื่อนๆ ฝรั่งเศสตอนใต้ ร้อนมาก กินเสร็จอิงจะเข้าไปในบ้านไปเปิดแอร์นอน พักผ่อนวันหยุด มีคนเข้ามาด่าอิงอีกแล้ว คลิปล่าสุด เข้ามาด่าอิง บอกว่า กินคำใหญ่ กินคำใหญ่กินเยอะ ถ้าเป็นเรากินสี่คำก็อิ่มแล้วเขาบอก ผู้หญิงนะ เป็นผู้หญิงเข้ามาด่าอิง อิงจำไม่ค่อยได้ เขาพูดอะไรบ้าง กินคำใหญ่ กินเยอะ ใช้มือกิน ดูแล้วไม่น่ากิน สกปรก เขาบอกว่าอิงสกปรก แต่อิงก็ไม่ตอบเขาหรอก เคย ไม่ได้ตอบโต้อะไร กินนะ กินพริก พริกแช่แข็ง จิ้มกะปิ อิงกินไม่หมดหรอกเพื่อนๆ อิงอิ่มแล้ว อิงทำเยอะเกิน แต่ไม่เป็นไร อิงไม่ทิ้งนะ เก็บไว้กินได้ ตอนเที่ยงจะกิน เส้นอืดก็ช่างมัน เส้นอืดอิงก็กินนะ อิงไม่ถือ อิงไม่เคยทิ้งของ เสียดายของแพงเพื่อนๆ ทุกวันนี้ ของแพงมาก สงสารสามี ไปซื้อนิดเดียวเพื่อนๆ 100-200 ยูโรนะ ได้ของนิดเดียวเอง 200 ยูโรนะ ตีเป็นเงินไทย ตอนนี้มันบาท 37 เนาะ เรทเงินนะ เรทเงินยูโร เรทเงินยูโร บาท 37 100 เท่าไหร่วะ อ๋อ 100 ก็ 3,700 แล้ว 100 ยูโรก็ 3,700 200 ยูโรก็เกือบ 8,000 เนาะ ทำไมอิงถึงอิ่มเลย อิงจะเล่าให้ฟัง เพื่อนๆ ปกติอิงไม่อิ่มหรอก ปกติแค่นี้ไม่เหลืออิงหรอก แต่อิงอยากมาถ่าย พูดคุยกับเพื่อนๆ เฉยๆ อิงแฮงเพื่อนๆ เมื่อวานอิงไปเล่นบ้านเพื่อนอิง อิงไปดื่มวันหยุดกับเพื่อนอิง อิงก็เลยแฮง <laughs> อิงดื่มเบียร์อยู่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ แต่ไม่ได้ดื่มบ่อยหรอก นานๆ ทีถึงจะดื่ม จะเก็บไว้ ใส่ตลับไว้ เอาเข้าตู้เย็น ตอนเที่ยงเอามากินอีก เสียดาย ของแพงเพื่อนๆ เอ้ย สงสารสามี แกจ่ายเยอะ ถ้าเกิดว่าอิงไม่แฮงก์อะ ไม่เหลือดอก สองห่อแค่นี้เอง เพราะรอบก่อนอิงทำยำวุ้นเส้น อิงยำสองห่อเนาะ เห็นไหมคลิปล่าสุด อิงทำยำวุ้นเส้นสองห่อ กินหมดเลยไม่เหลือ แต่วันนี้อิงจุกมา เพราะว่าแฮงก์นั่นแหละเพื่อนๆ อิงก็เลยอยากซดอะไรเผ็ดๆ ร้อนๆ นะ จะได้ส่วง จะได้แก้แฮงก์ได้ อิงคิด อิ่มแล้วเพื่อนๆ อิงจะเก็บไปกินตอนเที่ยง อร่อย พริกนี่อร่อย ลองไปซื้อกินเด้อ ใครอยู่ฝรั่งเศส ซุปเปอร์ยู พริกดอง เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ โอ้ย มีแฮงพี่น้อง หายแฮงแล้วแหละ เสียดายเนาะ อิงกินไม่หมด ขอโทษนะเพื่อนๆ อย่าว่าอิงเด้อ แต่อิงไม่ทิ้งหรอก อิงไม่ทิ้งจริง ของแพง เศรษฐกิจไม่ดี เอาไว้กินตอนเที่ยง เดี๋ยวหิวอิงนอนตื่นขึ้นมาก็มากินอีก ที่จริงอิงไม่ชอบเปิดแอร์หรอกเพื่อนๆ แต่มันร้อนเกิน มันอดไม่ได้ น่าจะ 30 กว่าองศานะ อิงว่า ปกติอิงจะเป็นคนชอบเปิดประตูนอน เพราะอิงเป็นคนชอบเสียงธรรมชาติมาก เสียงนก เสียงจักจั่น เสียงนั่นเสียงนี่ อิงชอบชอบ อิงชอบนอนฟัง โอ้ย อิ่ม จุก ทำไมอิงอิ่มอิงจุกแบบนี้ เป็นเพราะท้องไม่ดีเนาะเพื่อนๆ เนาะ ไปดื่มมา โอ้ย อิ่มมาก ปกติไม่เหลือหรอกสองห่อนี่ หมด ถ้าวันไหนอิงไม่แห้งนะ เพื่อน เยอะแยะเลย ไปแล้วเพื่อนๆ อิงคิดถึงเพื่อนๆ ทุกคน อิงบอกลูกชายอิงให้ไปสมัครทหาร และอิงบอกลูกคนเล็กอิงส่งไปเมื่อวาน ขำจะตาย อิงเล่าให้แฟนอิงฟัง แฟนอิงหัวเราะ ทั้งหัวเราะทั้งบ่น ลูกคนเล็กอิงรู้ไหมอายุเท่าไหร่ 13 ปี 13 ขวบเพิ่งเข้า ม.1 ลูกชาย อิงมีลูกชายสองคน ลูกผู้หญิงหนึ่งคน ทีนี้ ตอนวันนั้นอิงส่งไปบอกคนโต คนโตอิงจะเกณฑ์ปีหน้า เกณฑ์ทหารปีหน้า อายุ 21 ครบ วันที่ 2 กุมภาครบอายุ 21 ปี พอดีไปเกณฑ์ปีหน้า 2 กุมภาปีหน้า อิงส่งไป นางก็เงียบ นางไม่ตอบ เพราะนางมีเมียแล้วไงเพื่อนๆ นางมีเมียแล้ว นางก็ไม่อยากจะไปเนาะ คนมีครอบครัวก็จะคิดถึงเมีย แล้วทีนี้อิงรู้แล้วว่าอิงหมดความหวังแล้ว อิงเลยส่งไปหาลูกชายคนเล็ก ชื่อแคม อายุ 13 ปี อิงบอกว่า แคม ถ้าอายุถึง 21 ปีไปเกณฑ์ทหาร ไปสมัครทหารนะ แม่อยากให้แคมไปสมัครทหาร ลูกชายอิง โอ๊ย ไม่ไปหรอกแม่กลัว อิงก็เลยบอกว่า โอ๊ย จะกลัวทำไม ไม่ต้องกลัว ถ้าแม่ไปสมัครได้แม่ไปแล้ว บอกลูก เล่าให้แฟนฟังว่า แฟน โอ้ย อิง เธอ เขายังเด็กอยู่ เธอไปบอกเขาทำไม อายุ 13 ปี เขาไม่รู้เรื่องเหรอ คุณเห็นไหม บรรยากาศ ตากผ้า แฟนอิงตากผ้าไว้ เดี๋ยวอิงก็จะเก็บ มันแห้งอิงก็จะเก็บ โอ้ย คิดถึงเพื่อนๆ ทุกคน นี่ไปแล้ว เหลือเยอะแยะ กินให้หมดไปเก็บไว้ในตลับ บ๊ายบาย คิดถึงเพื่อนๆ ทุกคน ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนมีความสุข